หมดเลยค่ะครอบครัว
การงานการเงินความรักครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะสุขภาพด้วย
สุขภาพ
ครบอ่ะอ่างาน
ครบค่ะ งานเงินความรัก
เงิน ตัวมีครอบครัวยังอ่ะ
สุขภาพ
มีครอบครัวแล้วค่ะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องในครอบครัว
มีปัญหาในครอบครัวค่ะ
แล้วก็ครอบครัวอ้าว
สุขภาพอะไร
มีปัญหาเกี่ยวกับเด็กกี่คนจ๊ะ
อ่าสุขภาพ เด็กหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคน
แท้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็
แท้งหนึ่งคน
กุมารนี้หนูได้เอาไปไว้
หนึ่งกุมาร
เอ่ออยู่กับพระเดิมอะค่ะ ซึ่งหนูรับมา
กุมารกี่องค์
สองค่ะ
กุมารสองค่ะ
กุมารสอง
แต่
แต่
เลย
ว่าไม่รู้ยังอยู่ไหม
ไม่รู้ยังอยู่ไหมเคยเอาคืนไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเอาเท่าที่เคยผ่านมาละกัน อันที่สามมีข้อมีสักอะไรเปล่า
อืมไม่มีค่ะ
รับขัน
ขันมีไหม
มีไม่ค่ะ มีลงเอ่อเมตตาหน้าหน้าทอง
เมตตาณหน้าทองค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
เป็นอาจารย์แบบ
เป็นพระหรือฆราวาส
ไม่ไปลงที่ไหนไปลงตรงไหน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พระที่หาดใหญ่ค่ะ
เป็น เป็นฆราวาสลงให้ค่ะ
ลงหน้าผากหรืออะไร
ตรง ลงลงข้างหน้า ลงทั้งตัวทั้งหน้า
มีสักก็เปล่าไม่ได้สัก
ไม่ได้สักค่ะ
แค่ลงน้ำมันอะไรเงี้ย
ไม่
ไล่คาถา
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเขาไล่คาถาเป่าอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
เอ่อ คาถาปลุกเสกให้มีเมตตามหานิยม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดามีอะไรนอกเหนือจากหนึ่งเด็กแท้งสองกุมารหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยถ้าอย่างนั้นเลย กินน้ำมันเลยนั่นแหละหนอ เพื่อความสบายใจกันแหละพอ ถ้ามีหนอก็ออกอาการนั่นแหละ
เรียกว่าไปเจิมมาพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบเหมือนแค่ไล่คาถาค่ะ
ไล่คาถา เสียไปกี่บาทวะเนี่ยไล่คาถา
เขาคิดค่าครูเท่าไหร่
ไม่ค่ะ
ไม่ได้คิดค่ะ
ไล่ฟรีอ่าอ่าอ่า
มาหมดไหมคะต้องการ
เอาแค่นั้นแหละรู้สึกเป็นไงบ้าง
เท่านี้ก็ได้ค่ะแค่นี้ก็ได้ รู้สึกเป็นไงบ้าง
อืมใจมันเต้นนะคะ
ใจเต้นแรง
แต่ว่ายัง
ใจเต้นแรง เคยถูกของหรือเปล่าลูก
อาการ
ไม่รู้
แต่ว่าเคยมีอาจารย์ที่เคารพอะค่ะ ไม่ใช่พระอะค่ะเขาบอกว่าหนูเป็นร่างเปิดเวลาไปไหนจะรู้สึก
เคยมีอาจารย์ทักว่าเป็นร่างเปิด เวลาไปที่ไหนก็จะเหมือนรู้สึกสัมผัส
แล้วเธอก็สัมผัสได้ป่ะ
ก็คือจะรู้สึกเวียนหัวบ้าง รู้สึกชาเหมือนมีประจุไฟฟ้า
ชา
เวียนหัวชาอะไร
รอบตัว
แล้วเป็นนานได้ป่ะ
ก็เป็นช่วงๆค่ะ
เป็นทุกที่ป่ะ
เป็นช่วงๆเป็นทุกที่ไหม
เกือบทุกที่ค่ะที่ไป
แล้วที่นี่เป็นด้วยป่ะ
ก็มันช่วงแรกก่อนมาสวดหนูจะเวียนหัวบ้างอะไรบ้าง
อ๋อมันเป็นเวียนหัว
ค่ะใจจะแบบ
เป็นร่างเปิดท่านเทวดา ตกลง เปิดให้เทวดามาหรือเปิดให้ทุกวิญญาณมาหรือว่า หรือว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรนะท่านเอ๋ย ไม่ใช่ร่างเปิดเลยหรอกหนา แค่เป็นสัญญาณเก่านั่นแหละค่ะ ส่งผลหนาให้เห็นบ้างแล
ก็คงจะเป็นอดีตชาติคงจะมีสัมผัสอะไรติดตัวติดตามมาไปที่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไปที่ไหนก็จะสื่อสารได้เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ชัดเจน
บางทีก็ได้แบบได้กลิ่นด้วยอะ
ได้กลิ่นบางทีก็ได้กลิ่นด้วย
ได้กลิ่นด้วยอ่าอ่าก็สัมผัสไงพิเศษที่มนุษย์บางคนก็มีอยู่
แล้วบาง
ตามร่างกายตามจิตใจบางทีก็ได้จมูก บางทีก็ได้ยินเสียง
บางทีก็วิ่งหนีค่ะหลวงพ่อ
อ่า สรุปแล้วเป็นสัญญาเก่านะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้ามีเลยนั่นแหละหนอ
อ่า
กินน้ำมนต์คงออกแล้วล่ะพอ แต่ตอนนี้หนอตัวข้าก็เฉยเฉย
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็มีหนึ่งเด็กหนึ่งสองกุมารใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย กุมารเลยนั่นแหละหนอ ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละพอ อยู่กันด้วยเด็กนั่นแหละท่านเอ๋ย
อ้าว ส่งผลร้ายหรือไง
เด็กก็โกรธอยู่แล้วใช่ไหมท่าน ทำให้ฉันต้องตายก่อนเวลาหนา จึงหาเพื่อนมาช่วยกันเฮฮา ปราบมันหนาให้มันอย่าสุขเลย
อ่า บัดนี้สุขภาพก็ไม่ดีใช่ไหมอ่า การเงินการงานไม่ดี ครอบครัวไม่ดีพร้อมให้ไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะตกงาน ค่ะ
พร้อมให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเลย จะได้แยกย้ายกันไป
ชายหรือหญิงกันเล่าเจ้าเอ๋ย
อืมเคยฝันถึงเด็กผู้ชายแต่ไม่แน่ใจอะค่ะ
เคยฝันถึงเด็กผู้ชายค่ะแต่ไม่แน่ใจ
ฝันว่าเป็นลูกตัวเองเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
กุมารก็เป็นผู้ชายอยู่แล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย สามชายเลยนั่นแหละหนอ สามชายนั่นแหละพอ เด็กนั่นหนอสิบห้าวันแล กุมารอีกยี่สิบท่าน บวกไปกันได้เท่าไหร่กันเล่าเอ๋ย
สามสิบห้าวัน
บวชได้
จะบวชให้วันไหน
พรุ่งนี้เลยค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้จัดให้เลย อ้าว ทีนี้ก็เด็กจะได้ไปเกิดเสียที ไม่ต้องมา
ครับหลวงตา
อ่า เธอเป็นลูกแท้ใช่ไหม
ครับ
อ่า ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอหลวงตา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อต้นทุนครับ
ต้นบุญ
ต้นทุน
เนี่ย
ต้นทุน
หนูชื่อต้นทุนไม่ใช่ต้นบุญ
ต้นทุนค่ะ
ต้นคุณ
ค่ะ
อ้าวแล้วกุมารสองดวง
กุมารเหรอครับหลวงตา
จ้ะเขาให้ชื่อว่าอะไร
เป็นชื่อทองกับชื่อเงิน
ทองกับเงินค่ะ
อ่ากุมารทองกุมารเงิน อ่าสามคนนี้เลย พร้อมไปเกิดแล้วยังเอา
พร้อมครับ
กินอะไรบ้างว่าไป
กินครับ
ว่าไป
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอ้าว
กินข้าวผัดครับหลวงตา
ข้าวผัดค่ะ
ที่ผัดไทยก็ได้นะหลวงตา
อ่า
ผัด
ข้าวขา
อ่า
ไทยค่ะข้าวขาหมูค่ะ
หมูก็ได้ข้าวมันไก่
อ่าอ่า
ข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดครับหลวงตา
มันไก่
อ่าอ่าตามนี้
พอแล้วครับ
ไก่ทอดค่ะ
ดีมากอ่าขนมนมเนยเอาอะไร
ขนมกินครับหลวงตา ที่เขาขายทั่วไปกรอบๆอร่อยดีหลวงตา
อ่าเข้าไปในเซเว่นซื้อ
ค่ะ
ขนมเค้กก็ได้นะหลวงตา
แล้วกัน อ่าอ่าเข้าไปในเซเว่น
ไก่ KFC ก็ได้ครับ
อ่าไปซื้อตามนี้ให้เขาบ้าง
ได้
ตามนี้สามสิบห้าวัน เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
เอาอะไรลูก
ชุดทหาร
ชุดทหารสามชุดนะคะ
ทหารสามชุดเลยเหรอ
ครับ
ทหารอะไรบกอากาศเรือ
ทหารบกครับ
ทหารบกลายพรางก็เปล่า
ครับ
อ่าลายพราง
ค่ะ รองเท้านะคะ
ทั้งชุดไงตามนี้ ปล่อยสัตว์
ทหารมีหมวกด้วยนะหลวงตา
หมวกค่ะ
อ่าอ่ามีบวกแล้วก็ซื้อปืนพลาสติกให้เขาสักสามอันแล้วกัน ตามนี้ปืนสั้น ตามนี้
อืมทหารเขาไม่ถือปืนสั้นกันหรอกหลวงตา
โอ้
ปืนยาว
เหรอ
ปืนสั้นน่ะมันตำรวจ
อ่าอ่าอ่า
ทหารเขาต้องใช้ปืนยาวหลวงตา
อ่าอ่าอ่าไปซื้อปืนเด็กเล่นมาสามอันแล้วกัน
ค่ะ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ไปครับ
เอาอะไร
หอยขมสามโล
ไม้คมสามโลค่ะ
กบสามตัว
กบสามตัวค่ะ
ปลาไหลสิบตัว
ปลาไหลสิบตัวค่ะ
พอแล้วหลวงตา
ดีมาก ตามนี้
สังฆทาน
หนึ่ง
หนึ่ง
หลวงตา
ชุด
ชุดค่ะ
ทหารเตะฟุตบอลได้ไหมครับ
เสียได้เด็กเขาก็ออกกำลังกาย
ได้ขอลูกบอลหนึ่งลูกครับ
เอาซื้อลูกบอลให้เขาหนึ่งลูก
ลูกฟุตบอลหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตามนี้อ่าจบไปได้ พร้อมพรุ่งนี้เขาบวชให้แล้ว
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
แม่ขอโทษนะ
ตายแล้วครับ ไม่เป็นไร ขอให้ส่งพวกหนูไปเกิดเถอะ นาทีนี้เป็นนาทีทองและนาทีสุดท้ายแล้วนะหลวงตา
เออเดี๋ยวก็ดี เออ
จะได้ไปเกิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างหนีจากกันนะหลวงตาเนาะ
หมดกรรมกันแล้วได้บุญแล้วตามนี้
ได้ครับ บอกตรงๆพวกหนูก็อยากไปนะก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกหลวงตาแต่มันไปไม่ได้แค่นั้นเอง
อ่าอ่าเดี๋ยวก็
แล้วก็ไม่อยากจะทำร้ายพวกเขาพวกหนูก็ไม่ได้ทำแต่ไม่มีเจตนาแต่มันเห็นแล้วมันไส้มันก็อดไม่ได้หลวงตา
อ่าเป็นว่าต่างคนก็ต่าง อยากจะแยกย้ายแล้วกัน
ใช่
ตามนี้
ถูกต้องเลยหลวงตา
อ่าอ่าอ่าขอให้ได้ไปเกิดเป็นทหารจริง ๆ จังๆนะ
ไปครับ
โชคดีไปได้
ครับหลวงตา มันเดินทหารเยอะไหมอะ
เงินเดือนไม่เยอะแต่ศักดิ์ศรีเยอะ
ศักดิ์ศรี
เออ มีความภาคภูมิใจ
ใช่เนาะหลวงตา เกิดมาชาติหนึ่งได้ช่วยคนก็ดีแล้วเนาะหลวงตา
ใช่เรากินศักดิ์ศรีอิ่มกว่า
กินศักดิ์ศรีอิ่มกว่า
มันจะได้สบายใจไงบอก
มันจะอิ่มเหมือนข้าวไหมหลวงตา
มีใครเป็นทหารหรือเปล่าบ้าน
ค่ะ
บ้านเธอมีใครเป็นทหารหรือไม่มีอาดีละ เอาตามนี้
หนูไม่อยากทำเหมือนบ้านเขาหรอกบ้านเขาไม่ค่อยจะ
แกบ
อืมไม่พูดดีกว่า
ไม่มี ไม่มีคุณภาพ
ครับ
อ่าอ่าอ่าไปเธอไปบ้านใหม่ดีกว่าตามนี้
อืมได้ครับหลวงตา
โชคดีตามนี้ไป
ไม่ต้องมาเรียกให้ไปเกิดเลยนะไม่ไปไม่เอา
เออไม่ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
สาธุไปได้
ครับหลวงตา
โชคดี
ลาแล้วครับหลวงตา
จ้าโชคดี
หลวงตาได้ไปเกิดจริงๆนะ
เกิดเด็กเขาตั้งใจแล้วนี่
กลัวจะผิดหวังซ้ำสองนะ
เขาอุตส่าห์มาแล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มงาน ตามนี้ทหารรวดเร็ว เรียบร้อย
ครับหลวงตา
สัจจะบาย
ครับ
บายบาย
ลาหลวงตาครับ